เดี๋ยวคลิปนี้จะมาพูดถึง ระยะเวลาของการ ใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้เนี่ย มันมีระยะเวลาการใช้งาน กี่ชั่วโมงในกรณีที่ ไม่มีแดดนะครับ ก็ แบตเตอรี่ที่เราใช้งาน มัน 41 45 แอมป์นะครับ 45 แอมป์อันนี้ปิดแล้วนะ ถึงเวลาปิดมันก็ปิดนะครับ แบตเตอรี่ที่เราใช้งานคือ 45 แอมป์ฮาวนะครับ ถึงเวลาปิดมันก็ปิดนะฮะ 45 แอมป์เนี่ยมันจะใช้งานได้ประมาณ เกือบ 2 ชั่วโมงนะ ถ้าเป็นค่าจากการคำนวณนะครับ เกือบ 2 ชั่วโมง อันนี้ผมตั้งเวลา test ไว้ที่ 10.52 11.52 นะครับ ตั้งเวลา test ไว้นะครับ ตั้งเวลา test ให้มันปิด ที่เวลา 11.52 นะครับ มันก็ปิดที่เวลา 11.52 เปิดที่ 11.47 นะครับ มันก็ปิดตรงเวลานะครับ กรณีที่เราต้องการ test แบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ตอนนี้มันไม่มีแดดนะ นี่คือ ฟ้าครึ้มนะครับไม่มีแดดก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ ก็เปิด manual ได้นะครับ เปิด manual ได้ อันนี้ก็คือเปิด manual นะ นี่คือการ เปิด manual นะครับ เปิด manual ปกตินะครับ เพราะว่ามันไม่มี แดด <laughs> แต่เราใช้แบตเตอรี่ในการ backup นะครับ มันก็จะใช้ได้ปกติ นะส่วน การคำนวณแบตเตอรี่นะครับ ก็ 45 แอมป์หารด้วย 12 นะเดี๋ยวผมทำการคำนวณไว้ให้ข้างล่างนะครับ อันนี้เราเปิด manual นะ แต่ว่า กรณีที่เราใช้งานจริงๆนะครับ เราจะตั้งเวลาที่ On ที่6 โมงเลยนะ สัก6 โมงครึ่งนะ รดน้ำต้นไม้ตอนเช้าๆนะครับ6 โมง 6 โมงครึ่งนะ ปิดที่ เราจะให้มันลด1 ชั่วโมงเลยนะ ปิดที่7 โมง ครึ่งนะครับ ถือว่ารันไปเลย1 ชั่วโมงนะ อันนี้เวลาณปัจจุบันนะครับ เราใช้ แมนนวลนะครับ ปิด อันนี้ปิดแมนนวลนะ ในช่วงที่เราปิดก็ แบตเตอรี่มันก็จะชาร์จนะครับเนี่ยสังเกตนะครับ แบตเตอรี่มันก็จะชาร์จ ถึงแม้ว่าแดดจะอ่อนแต่ว่าระบบมันก็จะทำงานแบตเตอรี่มันก็จะชาร์จเข้าแบตนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ระบบ รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ โซลาร์เซลล์ ที่ ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์ อีสานบ้านนานะครับ สนใจ กด add ไลน์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ